สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเถ่างอผู้หากินหมานะครับวันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายอยู่ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง
จีนเนี่ยนะครับ ขอความร่วมมือนะครับบอยไม้หอหีบนะครับ
ประจำเช้าวันพุธที่ยี่สิบสองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องวันนี้ตลาดแตกเหมือนเดิมครับ
แปดหาสองนะครับ ที่จอดเอ่อซ่อนคันอื่นไว้อยู่นะครับ
สุดลูกหูลูกตาครับ
บอยไม้หอหีบแปดหาสองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นรถอีซูซุนะครับขอความร่วมมือนะครับ
มีทั้งงัวทั้งควาย ตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันพุธนะครับ มีทั้งวัวทั้งควาย
เอ่อไปขยับรถของท่านออกนะครับ
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทางเงาะผู้หากินหมานฝากกลุ่มวัวนะครับพี่น้องเริ่มต้นที่สามร้อยเก้าสิบบาทเก็บ ปลายทางนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะครับ อันนี้ครับผม
กรณีลูกค้าท่านหารถไม่เจอนะครับท่านให้เอาวัวไปผูกที่ไหนนะครับแจ้งประชาสัมพันธ์เลยนะครับในห้างดีนะครับ
มาเสียเวลาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตกันเลย หาแม่ลูกคมตึกถือครับพี่น้อง เป็นแม่ลูกลูกแม่สวัสดีครับพ่อ
ไปแบบหมูมามัดตรงสะพานนะครับ
สวัสดีครับผมมาจากไสพ่อ
ขอความร่วมมือนะครับ
พยัคฆ์ครับ
พยัคฆ์กับภูมิพิสัย
ประชาสัมพันธ์เลยนะครับลูกค้าท่านหลายคนหารถไม่เจอนะครับ
ได้ได้แม่ลูกเนาะ อ้าวพี่น้อง โอ้ ขึ้นมันบ่ต้องเป็นเสือกครับพี่น้องกำลังขึ้นรถ เป็นแม่ลูกลูกแม่เนาะลูกลูกนะพี่น้องลูกสาว
มันลูกแม่มีตำหนิหรอครับ
โอ้แม่มีตำหนิอันนี้นายห้อยที่ซื่อสัตย์แม่หางขาดเนาะ
หางขาดหางขาด ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับกบนี่
หมื่นสาม
หมื่นสามแม่ลูกลูกแม่ แต่ว่า
สวยดีเหมือนลูก
แต่ว่าลูกแม่เนาะแต่ว่าลูกแดงดีครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากได้เลี้ยงเนี่ยผมว่าบ่ผิดหวัง แม่มันหางด้วนหางขาด ตัวนี้จะบาทพ่อ
ตัวนี้หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าทองบ่
ท้องครับ
ทองแต่
ครับ
อ่ะหมื่นเก้าทองยี่เดือนละพอตัวนี้
ได้ประมาณสองเดือน
ได้ประมาณสองเดือนอันนี้ก็ต้องตรวจทองก่อนนะครับ
นะครับประกาศไปยังรถนะครับรถที่จอดอยู่หน้า
อ่ะ พ่อมีเบอร์ติดต่อป่ะพ่อ
มีอยู่ครับ
คานะครับ
เบอร์ใดครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
หน้าคาประจำพันนะครับท่าน
ศูนย์แปดเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ด
ใดบ่ขึ้นบ่ลงนะครับ
สองเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเก้าสี่หก
ขอความร่วมมือนะครับมาขยับรถของท่านก่อนนะครับ
เจ็ดเก้าสี่หก พ่อยังครับ
พ่อแก้วครับ
พ่อแก้วพยัคฆ์ภูมิพิสัยเนาะ
รถนะครับหน้าคาประจำพันนะครับ
อ่ะพี่น้องเป็นแม่ลูก
ผู้ใดบ่ขึ้นบ่ลงนะครับขอความร่วมมือนะครับ
แม่ตัวนี้ มันจะหางขาดได้พี่น้องนี่ลูกสาว
มาขยับรถของท่านก่อนนะครับ
ลูกสาวแม่จะหางด้วนหมื่นเก้าเอ้ยหมื่นสาม
หมื่นสามครับ
โอ้ถือว่าราคาพ่อซื้อพ่อเลี้ยงครับพี่น้องนี่นั่นแม่หางด้วนครับอ่าลูกสาวครับ อ่ะนี่ครับใครสนใจก็โทรสอบถามพ่อเพิ่นได้ มาจากพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม เอาแม่นี่ คล้ายๆงัวทองครับพี่น้องเอามือนี้งัวทองหลาย จะบาทเนาะครับตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองทองบ่
ประกาศนะครับ
บ่ทันได้ท้องอยู่ครับ
บ่ทันได้ทองเนาะ
สวยครับสวยครับ
สองหมื่นสองเอาราคา
เอารถออกนะครับสวยครับ
เนี่ยกันอ้วนก็ได้ราคาพี่น้องกันอ้วนก็อีกราคาหนึ่ง
ขยับรถจะน้อยนะครับ รถบ่มี
สองหมื่นสองเป็นราคาห้อง
เอ่อทางทางบ่มีหมองขึ้นครับสวยครับขยับรถเลยนะครับ
เป็นแม่ ยังไม่ท้องนะครับพี่น้องสองหมื่นสอง ราคากับต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ได้มักโตครับ
มื้อนี้ได้มาตัวหนึ่งครับ
ประกาศนะครับสำหรับนะครับหมายเลขรถ
ได้มาตัวหนึ่ง <laughs> ยังไม่ต้องได้ขายได้เนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์พี่น้องได้ครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามเก้า
สองสามเก้า
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ ครับสวัสดีครับผม
จะได้ขายไป
สองหมื่นสองครับพี่น้องเปรียบเทียบเบิ้งถ้าอ้วนถ้าอ้วนกับจอยนี่ราคาคนละอย่างเลยนะครับพี่น้องขอให้เลี้ยงให้มันอ้วนก็พอ
บ่ถึงบ่ถึง
รถสามคันนี้นะครับ ก็ได้ขยับรถจังน้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับมันก็พอขยับขยายแล้วนะครับขอความร่วมมือนะครับไปขยับขยายนะครับ
แม่ขาว เจ้าบาทพ่อตัวขาวนี่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
ใบไม้สบฤษีนะครับหกเก้าหกศูนย์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ท้องบ่ ท้อง
ใบไม้สบฤษีเจ็ดหนึ่งแปดห้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ท้องเจ็ดเดือน <laughs> ท้องว่าง ท้องว่างท้องเยอะท้องว่างครับพี่น้อง
ใบไม้รอเรือนะครับหนึ่งสี่สามแปดเพชรบุรีนะครับ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเอาเปรียบเทียบเบิ้ง งัวขาว
ขอความร่วมมือนะครับ
อ่ะนี่ครับบรรยากาศการต่อรองราคา แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังอย่างน้อยพี่น้องงัวหลายกะ
สำหรับรถนะครับแต่ถ้าประชาพันธ์นะครับทางผมรู้จักกับบ่รู้จักนะครับก็ได้เตือนไปก็
อ่ะ นี่ครับรถนายห่าง นายห่างนี่ จากทั่วไทยเหรอพี่น้องรถนายห่างจากทั่วไทยเลย
ขอบคุณหลายๆนะครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับสำหรับท่านไหนที่ผมไม่รู้จักนะครับเตรียมสอนแชร์อยู่นะครับ
วันนี้จัดชุดใหญ่เลย ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ทีมงาน
มีทั้งงัวทั้งควายครับโอ้ควายงามก็มีแพ็คคู่เลยบ่ครับนี่ มาแตาไสนี่
ยกก็ได้แยกก็ได้ครับผม
ยกก็ได้แยกก็ได้มาแตาไสครับ
ที่สมเด็จนี่แหละครับ
ศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะเป็นแม่ลูกบ่
ผมนี่แม่ลูกแม่ท้องครับผม
อันนี้แม่ลูกแม่ท้อง แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
บวกอยู่เหรอครับ
ร้อยสี่สิบบวกลูกผู้ลูกแม่
ลูกครับผมเป็นลูกแรกแม่ท้องนะครับ
ลูกผู้ แม่กระท้องยักเดือนแล้ว
แม่ท้องได้สามเดือนกว่า
แม่ท้องสามเดือนคมนี่จักบาทครับ
ผมนี่สี่หมื่นเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้าแม่ลูกแม่ท้อง
สูงร้อยสี่สิบสองบวก
อ่ะพี่น้องแม่ลูก อ่าแม่สูงร้อยสี่สิบนะครับเปิดไว้ที่สี่หมื่นเก้า ตัวนี้ท้องบ่ตัวนี้
ตัวนี้ท้องเจ้าไม้ครับผม
ท้องเจ้าไม้เนาะจากค่ายลิลนีฟาร์มครับเขาใหญ่จักเดือนแล้วครับตัวนี้
แม่นี่ท้องหกเดือนกว่าแล้วครับ
หกเดือนท้องแรกหรือท้องสอง
ท้องสองครับผม
ท้องสองเนาะ ยาวนะครับพี่น้องนี่ ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ว่าสี่สิบเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้าคือกันอ่าตัวนี้สี่หมื่นเก้าคือกันแม่ลูกแม่ท้องกับสี่หมื่นเก้า
ตัวนี้ถ้วยสองแสนครับ
อดีตควายสองแสนพี่น้องเหลืออยู่สี่หมื่นเก้า
แยกลูก แยกลูกขายลูก
มันสูงร้อยเท่าไหร่ตัวนี้
ร้อยสี่สิบห้าเลยครับ
ร้อยสี่สิบห้าสี่หมื่นเก้าครับพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เลยครับ
แม่ทองแม่ทองทองเจ้าใหม่มีเอกสารครบ
ท้องเจ้าไม่มีเอกสารใบเนาะ ฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
ศูนย์หกสามแปด
ศูนย์หกสามแปดห้อยได้ครับ
หอยไก่เมื่อเลยครับผม
หอดไผ่สีสมเด็จเนาะร้อยเอ็ด อดีตวัวว่าแม่นงัวแสนนะครับไอ้ควายควายสองแสนครับตัวนี้ ครับเหลืออยู่สี่หมื่นเก้า ซื้อไว้เป็นตัว แม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องตัวดีๆตัวที่สวย อ่ะ โอ้ยมันนี่ควายงามกับหลายครับควายงามกับหลายควายกันแน่นเลยครับ ควายน้อยกับหลาย เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิ ต้นคลิปก็จะเป็นงัวก็นะครับพี่น้อง อ่ะ พี่น้องของใหญ่ครับบาสขายกันจะบาทแล้วครับอย่างนี้สิ สามหมื่นสามครับสั่งแดงสั่งแดงสามหมื่นสามขายกันเรียบร้อย ขอให้อ้วนนะพี่น้องบ่ทองกับบ่เป็นหยัง ครับบ่ทองกับบ่เป็นหยังว่าแต่อ้วนครับ บรรยากาศการต่อรองราคา มาหาพอนี่ครับพอนี่ของถูกครับ สำหรับคนที่อยากได้ชุดตั้งฟาร์มครับ พอดีครับ พอดีสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เด็กมักตัวพ่อ
ตัวละหมื่นมีสี่ตัว
ตัวละหมื่น มีจักโตตัวละหมื่น
สี่ตัวครับ
สี่โต
หนึ่งสองสามสี่เนี่ยมีแต่ตัวงามครับ
อ่ะเป็นแม่สาว นี่สี่ตัวนี่ตัวละหมื่นครับพี่น้องสูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยเกือบร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบบวกทุกตัวเลย
นี่ครับ
ตัวละหมื่น
นี่ตัวละเก้าพันครับวันนี้
ตัวละเก้าพันมีกี่ตัวพ่อ
สามตัวครับ
สามตัว
นี่เก้าพันที่หนึ่ง
อันนี้เก้าพัน
เก้าพันที่สองเก้าพันที่สาม
ตัวนี้ก็เก้าพันโอ้ตัวนี้หนา
เนี่ยครับตัวละเก้าพันสี่ตัวซ้ำ
ตัวดำตัวตัวดำกับเก้าพันเนาะ
แมนครับแมน
อ่าพี่น้อง
บามันครับบามันแท้
มี มีทุกสี
ครับผม
ตัวละเก้าพัน
สีแดงสีนวลสีดำ
สีแดงสีนวลสีดำตัวนั้นกับเก้าตัวแดงกับเก้าพัน
สีนวล อันนี้แดงทั้งเบิดครับ
ตัวนี้ก็เก้าพัน ตัวนี้ก็เก้าพัน
ครับสี่ตัว
สี่ตัว
ตัดฟ้าเลย
ตัวละหมื่นกับสี่ตัว
ครับผมนี่
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆไปแล้วตัวละสี่
นี่ตัวใหญ่นี่บ่าว
อ่ะหนังนั้นนะ
<laughs> สม สมเงินนี่นี่
ราคาเนื้อตัวละหมื่น
ครับผม เรากับบ่เกินร้อยกิโลกับส่งฟรีครับ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกด้วย
ครับผม
อ่ะพี่น้อง ชุดตั้งฟาร์มเลยหมื่น
ครับผม
บ่ถึงบ่เอ่อตัวละเก้าพันก็มี
ตัวละหนึ่งหมื่นบาท ครับตัวละเก้าพันสี่อ่าศูนย์แปดหก
เอาฝากเบอร์ได้พอ ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
แปดห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปด
ครับผมสวัสดีครับน้อง
อ่ะพ่อพ่อเนกสวัสดีครับพ่อเนกรักภักดีฟาร์มขอบคุณครับผม
ครับ
เดี๋ยวอย่ามาโซนนี่ครับพี่น้อง งัวกับเขาหลายควายกับเขาหลายครับพี่น้องช่วงนี้ก็ถือว่าราคา คือราคาบอกตรงก็คือราคายังถูกครับแต่ว่าก็ ความต้องการของตลาดเริ่มหลายขึ้นครับงัวเริ่มเบาบางลงอ่าช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนนี่ เวียดนามยังต้องการหลายครับขอให้อ้วนครับขอให้พี่น้องเลี้ยงให้อ้วนครับอ่ามีกำไรได้ เดี๋ยวโซนนี้สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศการซื้อขาย งัวงามครับมาเบิ่งราคางัวงามตลาดบ้านหันพี่น้องอ่ะ สุดยอดครับสุดยอดวัวงามตลาดบ้านหัน มีแต่ของแท้ครับ อ่ะโอ้ยกำลังต่อรองราคากันดูเดือดเลยห้อยเลี้ยวเด็ดตัวใดมา
ได้แต่ง้อโค้งโค้งมากครับ
ตัวแม่ไผนี่
อันนี้ของห้อย
ผมครับ
อ๋อสวัสดีครับผมมาแต่ไสครับนี่
เมืองสารคามนี่แหละครับ
สารคามเฮา
ครับ
โอ้งามงาม ลูกไผละนี่
ลูกแยกเพศนอกครับ
แม่ลูกลูกสาวแยกเพศนอกเท่าใดครับตัวนี้จัก
เรนริเวอร์เก้าหกแปดครับ
เอ่อเรดริเวอร์เก้าเรดริเวอร์เก้าหกแปด จักเดือนเหรอครับ
เก้าเดือน
เก้าเดือนอ่ะเป็นแม่สาวหน่อย
สามสิบห้าครับ
สูงร้อยสามสิบห้าหัวโล้นราคาใดครับ
เปิดไปสามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าอ่ะลูกพ่อนอกครับลูกพ่อนอกแบบแยกเพศ ขายกันจะบาทแล้วครับตัวนี้ เอา เอาพี่น้องเอาขายกันแล้วครับสายเนื้อสายขุน อันนี้ขายกันแล้วครับอ่ะสายเนื้อขายดีเอาเบิ้งตัวแรกกันครับพี่น้องง่วงงาม สามหมื่นห้าครับ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เก้าเดือนสวยๆ ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
ห้าเจ็ดเก้าห้า
ห้าเจ็ดเก้าห้า
ครับสมพงษ์งัวงามครับ
สมพงษ์วัวงาม
ครับ
ทางไหนครับ
เอ่อ
สารคามนี่บ่
สารคามครับหวยแองเนี่ยครับ
อ๋อครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ
เชลมานครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่าพี่น้องยางมาเรื่อยๆอ่ะบรรยากาศการต่อพี่น้องเมืองบรรยากาศการต่อลองราคางัวงามตอนนี้งัวงามเริ่มหายากพี่น้องคนก็ต้องการหลายอยู่เด้อครับอ่ะหาราคาพอสมควรอ่ะโคมนี่บ่รู้ว่าซื้อขายกันเท่าใดขออนุญาตสอบถามนะครับขายกันไปครับโคมนี่
ยังครับ
เต้เพิ่นห้องเจ้าบาทละโคมนี่
เพิ่นยังได้เศร้าเก้าครับ
เศร้าเก้าแม่ลูกลูกผู้เนาะแม่ก็สิลูกแรกแหละผมว่าเนาะ
ลูกสองลูกสามคนละ
ลูกสองบ่คือสดๆอยู่
ลูกสองนี่
ลูกสองสองหมื่นเก้า
บ่ต่ำก็สามละ
เต้ <laughs> ต่อกันได้เท่าไหร่ล่ะนี่เนาะสองหมื่นเก้าลูกผู้นี่ครับพี่น้องนี่ราคางัวงามครับเพิ่นจะเอาเท่าไหร่ล่ะครับ
ว่าจะเอาน้ำเพิ่นสองหมื่นเก้าห้องไว้สามหมื่นนั่นล่ะ
มา โอ้โอ้ห้องไปสามหมื่นเจ้าสองหมื่นเก้าเพิ่นให้จักบาทล่ะครับบ่ได้ให้
ให้เล่าหกพัน
ให้เราหกพันเอ้าใกล้แล้วล่ะยับกันให้สองหมื่นหกแล้วอ่ะเด็ดตัวดีลูกอะตัวดีครับอนาคตพอพันธุ์นี่กันตัวดีกับมีคนมาต่อแบบนี้นะพี่น้องอ่ะเพิ่นจะเอาสองหมื่นเก้าอ่ะชาวบ้านพี่น้องมาให้สองหมื่นหกแล้วอ่ะยับใส่กันเอา <laughs> ยับใส่กันเอาอ่ะกองหอยมีบ่นี่แม่สาวบ่แม่สาวบ่ราคาไหนตัวนี้สองหมื่นเก้าเอาอันนี้กับตัวเดียวสองหมื่นเก้าครับพี่น้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์สาวสวยอ่าสูงประมาณร้อยเกือบร้อยสี่สิบสองหมื่นเก้าได้มาตัวเดียวสิมันนี่แม่ลูกโอ้เนี่ยลูกผู้ลูกแม่นอนอยู่นี่ป้าลูกก็เป็นตาหักดีแม่นี่ร้อยห้าสิบกว่าได้ครับคมนี่เท่าไหร่คมนี่จะบาท
ผมนี่เปิดไปสามสิบห้า
สามหมื่นห้าในลูกแม่พร้อม
ลูกได้เก้ามือครับลูกก็ได้เก้ามือ
ลูกแค่ได้เก้ามือโอ้ลูกตัวดีพี่น้องลูกสาวนะครับลูกสาวช็อกโกแลตเก้าวันไล่ลูกมาทางนี้เลยบ่อ่ะให้พี่น้องได้เบิ่งคักๆป้าแต่ว่าลูกเลี่ยมโตงามเลยพี่น้องนี่ลูกได้เก้าวันโอ้สวยสวยเชื่องดีเนาะสองหมื่นไอ้ตัวไหนก็สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับราคาห้องไว้
อ่ะแม่ลูกลูกแม่ตะกี้แต่ตัวแม่ตัวเดียวกับสี่หมื่นเก้าแล้วพี่น้องอันนี้สามหมื่นห้าเห็นโตแล้วได้มาแค่นี้เนาะ
ครับเดี๋ยวมาครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่เจ็ดสี่หนึ่งครับ
สี่เจ็ดสี่หนึ่งอ่ะหอยต้องมีสารคามครับอ่าขอบคุณครับเก็บตัวดีๆให้แบบพี่น้องสามหมื่นกว่ามันก็เฉลี่ยแล้วก็ถูกตัวละหมื่นกว่าบาทครับอ่ะพี่น้องโคมนี่ก็อ๋อนี่ของพอซิดครับพี่น้อง
อีไดดำๆน่ะ
อ่ะงัวพอซิดครับงามๆพอซิดของพอพ่อตัวนี้
อันว่าแม่นอันมันค้างอยู่ตู้เย็นตะเกา
<laughs> โอ้โคมนี่ที่เด็ดครับแม่เท่าโบสแต่ว่าลูกครับ
ไปนี่ถือมาหลายเที่ยวเลยหลายโตแล้วเด้
แดงดีครับ พอซิดจะบาทพอซิดห้าเก้าห้าหมื่นเก้าครับแม่ลูกเทพห้าหมื่นเก้าครับพี่น้องเมืองแม่ผสมแล้วเอา
โอ้ยลืมโทรถามพ่อยังหมุนเดี๋ยวพ่อยังหมุนไปแก้ว่า
แม่นี่สูงกับร้อยห้าสิบห้านะครับห้าหมื่นเก้า อ่ะพี่น้องนี่ โอ้ถือว่าเป็นที่เด็ดแม่เท่าโบสถ์ครับให้ลูกแดงเข้ม งาม แดงบ่มีแป้วมีจุดเลย ห้าหมื่นเก้าครับงัวพอซิด สารคาม พอซิดได้มาคมเดียวนี่ติครับ
แม่นแม่น
โอ้คมเดียวเต็มรถแล้วเนาะ ฝากฝากเบอร์ฝากเบอร์พี่น้องได้พอมีเบอร์วะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกสี่หนึ่ง
แปดหกสี่หนึ่ง
หกสองสาม
หกสองสามอ่ะพอซิดมันไอ้ น้องแต่ครับพี่น้องนี่ สะอ่อนโคมนี่ครับให้ลูก ครับ ครับ อ่ะอันนี้โคมนี่กำลังทายกันพี่น้องเอาบรรยากาศการต่อรองราคา ถือว่าง่วงง่ามมันนี่กับเขาพอสมควรครับ โคมนี่ก็ยังต่อกันอยู่เด้อพี่น้องโคมแม่ลูกกูนี่ <laughs> ยังต่อกันอยู่อ่ะแต่ว่า แม่มันก็ตัวใหญ่สองหมื่นเก้า ขายกันได้บาทครับโคมนี่
สามพันจะซื้อลูกมัน
ขายตัวไหนขายตัวลูกดิ
ขายตะลูกขายตะลูก
โอ้ขายแต่ลูกพี่น้อง <laughs> ขายกันเรียบร้อยครับสามพันมานะ ขายแต่ลูกนะครับพ่อแม่แม่ลูกครับ พี่น้องยามไปเลยอ่ะพ่อแหล่สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะพ่อแหล่เด็ดตัวใดมาครับผม
เนี่ยเด็กตัวอ้วนอ้วนนี่มาสามสี่ตัว
เด็กว่า เด็กไซเป็นเป็นเป็นแม่สาวบ่
เมียสาว
<laughs> อ้วนอ้วนอ้วนหน่อย <laughs> กับงัวผูแถบ
แม่นกับว่า
ผูผูงสิเท่าไหร่ครับ
ห้าพัน
ห้าพันบาท อ่ะเป็นงัวตัวผูด้วยครับพี่น้องสายขุนสายขุนเนาะ อ่าห้าพันบาทตัวแม่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นหมื่นหนึ่ง
หมื่นเดียว
แมน
ตัวใหญ่ๆนี่นะ
แมน
เป็นแม่สาวเลยจังได
แม่สาว
โอ้แม่สาวเกือบโลนหมื่นเดียว ราคาปันงัวหน่อยเนาะ แค่แค่มันขาดน้ำเลี้ยงครับพี่น้องเฮา
งัวเขาสี่สิบห้าสิบตัวไม่ได้กิน
อ๋อบางที งัวหลายๆก็เลี้ยงบ่ถึงเนาะอาหารบ่ถึง
เขาปล่อยไอ้เก็บ่ใส่อาหารไว้กินแต่หญ้าครับเฟี้ยง
กินแต่หญ้ากับเฟี้ยงเนาะพี่น้อง
ปล่อยน้ำทงหน้าไหม
หมื่นเดียวตัวบักใหญ่ๆ ไปเลี้ยงอ้วนก็จังไดก็เกินทุนอยู่แล้วครับหนึ่งหมื่นบาทอันนี้ห้าพันบาทสองตัวหมื่นห้า มื้อนี้พอพออะไรได้มั้งโต
สี่โตครับ
สี่โตขายแล้วสอง
ขายละสอง
เหลือสอง
ครับ
ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สามแปดสาม
สามแปดสาม
หนึ่งสามหกสี่
หนึ่งสามหกสี่อ่าพอแลน้องอุ้มกันทราวิชัยมหาสารคามขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะพี่น้อง มาเจอสายหูครับพี่น้อง จังสี่ห้องเท่าไหร่ครับสายหูนี่ ขายแล้วเท่าเท่าไหร่ครับนี่ เศร้าห้าสองหมื่นห้า
บ่แม่นกับหมื่นห้า
หมื่นห้า <laughs> มาเป็นเศร้าห้าหมื่นห้าโอ้สายหูพี่น้องเอาสูงยาวสูงร้อยห้าสิบกว่า หมื่นห้า ขายกันเรียบร้อย <laughs> พี่น้องเปรียบเทียบสายหูแต่ว่าบางกระแสก็ว่า สายหูสิมาได้ครับพี่น้องเอาเห็นสายกัดครับพี่น้องสายกัด โอ้เป็นหัวสาวกัด สวยครับพี่น้องตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวจะสอบถามราคาให้เจ้าบาทพ่อจังสิ
สามห้าร้อยครับ
หมื่นสามห้าร้อยโอ้โตดีเลยพี่น้องหมื่นสามห้าร้อย ช่องเท้าเงาะผู้หากินหมานครับผม พี่น้องหมื่นสามห้าร้อย เป็นแม่สาวหัวเล่สายแองกัส สวยๆโอ้ตันดีครับตันดี น่าน่าเก็บครับพี่น้องเอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ สายแองกัส ฝากเบอร์ได้พ่อมีเบอร์บ่
มีครับ
เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
สองเก้าศูนย์แปด
สองเก้าศูนย์แปดห้อยได้ครับผม
ห้อย
ห้อยอุดบ้านไหนครับ
ดอนจัน
ดอนจานกาสินตัวนี้
ครับ
<coughs> กาสินง่วงงามหลายนะครับพี่น้องมื้อนี้ได้มักตัวพอ
ได้มาสองตัว
สองขายแล้วหนึ่งเนาะ
ขายหรือ
เหลือตัวหนึ่งหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับเป็นง่วงแม่สาวสายอ่าแองกัสครับนี่สวยๆ อ่ะพี่น้องยางมาเรื่อยๆเห็น ชุดตั้งฟาร์มครับสวัสดีครับมาตาใสครับผม
ร้อยเอ็ดครับ
มาตาร้อยเอ็ด แอล เอ อันนี้เป็นชุดสามแม่ลูกป่ะนี่
บ่ครับผม
อ่าเป็น
แม่ลูก
ผูผูเจ้าบาทครับผูแบบนี้
ตัวผู้แบบนี้ห้องไว้เจ็ดพันครับ
เจ็ดพันบาทเนี่ยนะ เจ็ดพันบาทครับตัวผู้สายขุนเลี้ยงไปกำไรแน่นอนครับพี่น้อง ไงเป็นอ่ะ
ใหญ่เป็นนา
อันนี้แม่ลูกผูหรือลูกแม่
แม่ลูกผู้ครับ
อันนี้ก็ลูกผูราคา
ราคาตัวนี้แม่ลูกห้องไว้หมื่นสี่พันห้า
แม่ลูกหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทเนาะ
แม่นครับ
ส่วนตัวนี้เจ็ดพัน
รูปเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
สามตัวนี้สองหมื่นเอ็ด สองหมื่นเอ็ดห้าร้อยครับพี่น้องอันนี้คือราคาร้องนะครับสามตัวสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท ถูกตัวละเจ็ดพันคือเก่าเหรอครับ <laughs> สรุปแล้ว วันนี้ได้มักโต
อีกคู่หนึ่งเขาย่างไปอยู่ครับ
อ๋ออีกอีกอีกคู่หนึ่งกำลังยางขายอยู่
แม่นครับผมครับ
<laughs> ต้องต้องแบบถึงมือลูกค้าเนาะ
แม่นครับ
อยู่กับทีว่าได้ครับพี่น้อง
บางบางเทื่อลูกค้าย่างเข้ามาบ่ฮอดครับ
บางอย่างยางมาบ่ถึง
แม่น
เราต้องไปหาลูกค้าอีกเนาะ
ต้องย่างหาครับ
<laughs> สุดยอดเลยฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับ
อ่าศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
เก้าสามสองศูนย์
เก้าสามสองศูนย์ห้อยเลยครับ
เจครับ
ห้อยเจ
เจร้อยเอ็ดครับผม
ร้อยเอ็ด ครับเนี่ยพี่น้องชุดตั้งฟาร์ม แม่ลูกหมื่นสี่ห้าร้อยตัวผู้เจ็ดพันบาทอ่ะเงินสองหมื่นได้สามตัวกับสดๆ <laughs> เอาสายกัดนี่ก็ยังต่อรองราคากันอยู่ได้พี่น้องนี่สายกัดน่าสนใจครับ เป็นห้องหมื่นสามพันกว่าบาท ครับ พี่น้องขายกันเรียบร้อยสายกัดครับกัดปูอ่ะ ซื้อกันจักบาทครับผมตัวนี้
คือหมื่นกว่าบาทครับผม
หมื่นกว่าบาทเลยติอ่ะหมื่นกว่าบาทมันนะพี่น้องบาทมันแต่ว่าเนื้อมันแข็งครับสายกัดสายบีบนี่เป็นสายที่สายเนื้อครับเพิ่นมาซื้อหมื่นกว่าบาท ขายกันเรียบร้อย มื้อนี้ได้ยักโตแล้วครับมื้อนี้
คุยได้สิบห้าตัวครับ
สิบห้าโตมาจากมาจากทางไหนเนี่ย
เกษตรวิสัยครับ
เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดครับในห่างจากร้อยเอ็ด อ่ะ มีแต่คนหนุ่ม
ซุปเปอร์เล็กอยู่หลังนู่นน่ะนี่
ซุปเปอร์เล็ก <laughs> อันนี้ในห่างจากขอนแก่นครับนี่
โอ้ยเดาไป
ชมบรรยากาศการต่อรองราคาการซื้อการขายครับ อันนี้กำลังต่อรองราคากันดิครับผมเป็นแม่สาวบ่ เจ้าบาทครับแม่สาวแบบนี้ เจ้าบาททองไว้
ห้องไว้สิบหกห้าร้อยจ้ะ
หมื่นหกห้าร้อยแม่สาวเนาะ อ่ะพี่น้อง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเป็นงัวแม่สาว สูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เป็นราคาห้อง <coughs> ได้มากโตครับมันนี่
ได้มาหาจ้ะ
หาโตเหลือตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
ผูก
สาม
เนี่ย
แม่
ผูกก็แม่เนาะราคาเท่าไหร่ครับ
แม่เมื่อจ้ะ
โอ้แม่เบิดเลย
แม่
ราคาใดครับนี่
ที่นี่หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
ที่นั่นแปดพันห้า
แปดพันห้าแปดพันห้ากับหมื่นห้าร้อยอ่ะพี่น้องเปรียบเทียบราคางัวสาวน้อยอ่ะเป็นราคาห้องครับ แปดพันห้ากับหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทส่วนตัวนี้หนึ่งหมื่นหกพันห้าเนาะ ฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
แปดเจ็ดสามสาม
แปดเจ็ดสามสามห้อยได้ครับ
ห้อยพระจ้ะ
ห้อยผ้าจาก
บอระบือ
บลบือสารคามเขาเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับพี่ชมมานครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาชมโซนนี้ เบิ้งราคางัวน้อยครับพี่น้องงัวน้อยงัวแม่สาวงัวทองให้พี่น้องได้เบิ้ง เอาข้อไล่สี่ห้องเท่าไรครับนี่ตัวผู้นี่
เจ็ดพันหาครับ
เจ็ดพันห้าสายขุนสายเนื้อ เอาไปเป็นเครื่องตัดหญ้าก็ได้ครับพี่น้องโอ้ตัวดีนะครับพี่น้องเจ็ดพันห้า อ่ะติดกระทบนิดนึงครับ ว่าได้เรื่องกระดูกโครงสร้างใหญ่งัวมาแต่ใสครับ
ล่างครับผม
กุดล่างเฮ้าเนี่ยเนาะ
ครับผม
ได้มากโตครับ
ได้มาหาตัว
หาโตเหลือโต
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
ครับ
ขายดีขายดี ฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
ห้าหนึ่งสองสอง
ห้าหนึ่งสองสองห้อยได้ครับ
อ้วนครับ
ห้อยอ้วนเนาะกุดรังอ่ะพี่น้อง นี่ ถือว่าเป็นราคาพอซื้อพอต่อครับสำหรับคนที่เอาไป ขุนมูลค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้แม่ลูกหมดลูกบ่ค่อยดีนะครับพี่น้อง แดงๆเนี่ย แต่ว่าเขาเขามาซื้อขายในตลาดก็ต้องสังเกต ครับตำหนิตำยัง หลายๆอย่าง <coughs> โอ้คมนี่ยังบ่ทันขายเลยพี่น้องคมแรกตั้งแต่เช้า ไอ้แม่หางด้วนลูกสาว หมื่นสาม
ไปตากแดดพุ่น
น่าจะขายกันแล้ว ขายกันแล้วเดียวนี่
ยังครับยัง
โอ้เอา ผมทายแล้วมื้อเช้านี่ขายแล้ว
ครับครับครับ
โอ้ซื้อต่อมาแล้วเนาะ
แม่นครับ
เอาขายต่ออีกบ่ เปิดไปยะบาทปะนี่
สิบห้าครับ
เปิดไปสิบห้าพี่น้องขายกันมื้อเช้าเรียบร้อยครับนี่โคมมื้อเช้าครับนี่เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแม่จะหางด้วนลูกสวยเด้อครับลูกลูกตัวแม่แดง ลูกลูกลูกเด็กเก้ามือเด้อครับพี่น้องเมือง อ่ะ เลี้ยงแตะลูกอะสิ้นปีก็สิบ่ได้หมื่นกว่าอยู่ติ
ได้ครับได้
เออได้ทุนแล้วนะครับพี่น้องตัวนี้ลูกมันตัวดี แม่กับตัวใหญ่สูงร้อยสี่สิบห้า ราคาร้องอยู่ที่หมื่นห้าเอาเปลี่ยนเจ้าของไม่แล้วฝากเบอร์พี่น้องนะครับ มีเบอร์ครับ
บ่ครับ
เบอร์โทรก็มีติ
บ่
โอ้ยเสียดายแต่เพื่อพี่น้องอยากได้ <laughs> อ่าเปลี่ยนเจ้าของไม่แล้ว
ครับครับ
ครับอยู่บ้านไหนครับ
อยู่ บ้านจานครับ
มันจานเชียงยืนหมดติ
เชียงยืนครับ
อ๋อครับผมขอบคุณนะครับอ่ะพี่น้องเปลี่ยนมือกันเรียบร้อยครับผม มาพี่น้องมาชมโซนนี้ แม่ลูกเท่าไหร่น้อครับ
แม่ลูกนี่ห้องเต้าหาครับ
เศร้าหาลูกแม่ติ
ครับผม
โอ้แม่ ลูกนี่ผ่านสมรภูมิมาเนาะ อ่าเป็นเคยเป็นลำปี แม่ลูกลูกตัวเมียสองหมื่นห้า เป็นราคาห้อง
ครับผม
มีคมไหนอีกบ่
เหลือเท่านี้แหละครับ
เหลือซ้ำนี่แล้วเอามาจากตัวมันนี่
มาสี่ครับ
ฮะ
มาสี่ตัวครับ
สี่ตัวเหลือสองตัวเอาฝากเบอร์ด้วยครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
สี่สี่สามหกครับ
สี่สี่สามหกเนาะหอยยังเกาะ
ห้อยตีครับ
หอยตีหอยตีครับผมอ่าคมนี่กำลังต่อรองราคากัน อ่ะ
หูจักแล้ว
ขายกันเลยที่พ่อคมนี่ อ๋อ
เศร้าเดียวจะมาด่า
ขาดกันอยู่สองร้อย เพิ่นเสียวเศร้าสองห้าร้อย เพิ่นให้เศร้าสองอ่าจะเอาพ่อพ่อจะเอาเศร้าสองห้าร้อย แม่ลูกลูกแม่ผมเนาะ
ขันมั่วเป็นหยังแม่มีแต่มีขึ้นเนาะ
อ่านี่นี่นี่รับประกันรับประกันกัน อ่ารับประกันกันขมีตำหนิมา สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับโคมนี่ ผู้ผู้ซื้อให้สองหมื่นสอง อ่ะขาดกันอยู่สองสามร้อยครับพี่น้อง นี่ลูกสาว พี่น้องสำหรับโซนนี้ก็เป็นโซนการซื้อการขายอ่าโซนควายครับพี่น้องกับซื้อง่ายขายของครับพี่น้องขายถือกับขายไว้ ครับ จ่ายเงินกันเรียบร้อยครับผมมาสายยังน้อยกันให้พี่น้องมาเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่ง ครับ บรรยากาศการต่อรองราคาการซื้อการขายครับ นี่ วัวทุกตัวมีเจ้าของครับพี่น้องนี่ซื้อขายกันแล้ว เป็นแม่ลูก ครับนี่โอ้โหบักใหญ่ๆก็มีครับกล้วยงามก็มี ขายกันแล้วสิครับนี่ อ่ะนี่ครับขายกันเรียบร้อยแล้ว ครับอันนี้คือล่อเคลื่อนย้ายครับเวียดนามกับเหมาคือก็แหละครับพี่น้องเวียดนามสายเวียดนามนี่จะเป็นสายเนื้อครับมูนี่คือล่อเคลื่อนย้าย ซื้อขายกันเรียบร้อย อ่ะมาเบิ่งควายเผือกครับพี่น้องควายเผือกตัวนี้ไม่รู้ว่าขายกันไป โอ้ตัวผู้ตัวผู้เจ้าบาทครับตัวนี้ เจ้าบาทพ่อ สองหมื่นอ่ะพี่น้องเป็นควายเผือกสองหมื่นอ่ะเป็นราคาห้องครับเอาพี่น้องเปรียบเทียบราคาเบิ้ง ครับนี่ชาวบ้านก็มาหาต่อเอา ซื้อเอาตัวเก็บตัวดีๆไว้ครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับสถานการณ์ราคางัวควายตัวนี้ถือสำหรับคนที่คิดจะเริ่มต้นเฮ็ดฟาร์มงัวฟาร์มควายครับ เป็นช่วงขยายฟาร์มครับเป็นช่วงขยายฝูง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเท้าเงาะผู้หากินมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสาน สร้างคลิปดีๆต่อพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ